สำหรับประเด็นสาระในส่วนของการนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเกิดจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง เป็นภาวะแห่งความหนาวเย็นแล้วก็เป็นส่วนที่สองก็คือเรื่องของกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงในบางพื้นที่ สองตัวมาร่วมกันก็จะทำให้ยิ่งเกิดปฏิกิริยาในความเสียหายกับพืชของเราอย่างหลากหลาย แต่ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในบางพื้นที่มีแต่สภาวะอากาศที่หนาวเย็นกระแสลมอาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่ในบางพื้นที่นั้นก็จะเป็นกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรง แล้วก็มีประกอบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็น เรื่องนี้มีผลกระทบต่อพืชอย่างรุนแรง ส่วนการที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือกระบวนการจัดการเนี่ยเพื่อลดความเสียหาย ตรงนี้จะมีขั้นตอนอย่างไรรายละเอียดเรามาติดตามกันเลยนะครับในแต่ละพืชแต่ละพืชไป ประเด็นที่ผมจะต้องแยกออกมาเป็นพืชนั้นเพราะว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมากในขณะนี้ เรามาเริ่มต้นจาก ส่วนสำคัญก่อนนะครับก็คือว่าผลกระทบจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็น มันจะทำให้เกิดความเสียหายอะไรกับพืช เราต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าหากว่าในสภาวะอุณหภูมิที่ต่ำ อาจจะต่ำกว่า 18 องศาเซลเซียส สมัยก่อนเราให้ประมาณ 16 ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 18 แล้วนะครับ นั่นก็คือจะทำให้พืชหยุดกระบวนการเจริญเติบโตระบบรากก็จะไม่ทำงาน การที่ระบบรากไม่ทำงานนั้นก็จะเกิดจากอุณหภูมิที่ต่ำ แล้วก็เกิดจากสภาวะของการขาดความชื้น ในขณะเดียวกัน กรณีของผลกระทบต่อมาก็คือ ปากใบ เพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียความสมดุลของน้ำปากใบเขาก็จะปิด เมื่อกระบวนการปากใบเขาปิด เพื่อที่จะลดความเสียหายก็นั่นหมายความว่ากระบวนการปฏิกิริยา ในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือในการผลิตพลังงานก็จะหยุดไป ในขณะเดียวกัน กระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงนั้นเราก็ไม่พูดถึงนะครับว่ามันสร้างความเสียหายให้กับใบ แต่ถ้าเราจะพูดถึงสรีระภายในของต้นกระบวนการเจริญเติบโตกระบวนการผลิตพลังงานกระบวนการเคลื่อนย้ายจะหยุดการทำงานทั้งสิ้นตัวที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของฮอร์โมนในส่วนของออกซินก็จะไม่มีปฏิกิริยา นี่คือภาพรวมๆในส่วนของภาวะเช่นเดียวกันว่าถ้าดินแห้งอากาศหนาวเย็นแสงแดดร้อนจัดกระแสลมแรง ปฏิกิริยาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดแคลนพืชธาตุอาหาร กระบวนการขาดแคลนธาตุอาหารนั้นก็ย่อมส่งผลกระทบต่อพัฒนาการการเจริญเติบโตการสร้างพลังงานการเคลื่อนย้ายพลังงานไปตามจุดเจริญต่างๆนี่คือภาพรวมๆแต่เราจะพูดง่ายๆก็คือถ้าหนาวเย็นรากก็ไม่ทำงานใบก็ไม่ทำงาน แล้วเราจะแก้อย่างไร ก็คือกรณีนี้ เราก็จะแก้ไขในภาษาอย่างเราง่ายๆนะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการใช้น้ำเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญในการกระตุ้นเพื่อให้พืชเนี่ยไม่ขาดน้ำการใช้ธาตุอาหารการใช้ฮอร์โมนการใช้สารกระตุ้น เข้าไปที่ใบเพื่อให้ใบนั้นได้รับ แล้วก็จะเกิดปฏิกิริยา การมีดำรงชีวิตอยู่ในช่วงนี้ อันนี้คือภาพกว้างๆแต่ว่าในรายละเอียดนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง เราทราบกันดีนะครับว่าน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นการให้น้ำจึงเป็นหลักที่สำคัญ ต่อมา ในส่วนของพืชหรือในการพัฒนาการเจริญเติบโต กระบวนการสังเคราะห์แสง ปฏิกิริยาในการเคลื่อนย้ายพลังงาน เราไม่ต้องดูอะไรกันมากครับดูกันในแต่ละพืชแต่ละพืชเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเราจะพูดถึงปฏิกิริยาที่จะเป็นความเสียหายในขณะนี้ก็น่าจะมีอยู่ สองพืชหลักๆนั่นก็คือในส่วนของทุเรียน ซึ่งอยู่ในระยะดอกกำลังจะบาน หรือดอกบานมาแล้ว ส่วนที่สองก็คือลำไยที่อยู่ในระยะของการพัฒนาผล ส่วนมังคุดก็ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับกลับเป็นผลดีค่อนข้างจะมากกว่า แล้วก็ในส่วนของเงาะเอง ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ในระดับหนึ่งที่ง่ายกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องอธิบายก็คือว่า ปัจจัยทางใบนอกจากในส่วนของตัวธาตุอาหาร ก็คือพวกแมกนีเซียมที่จะไปเพิ่มปฏิกิริยาของแสง มีสังกะสีที่เป็นจะตัวกระตุ้นฮอร์โมนออกซิน มีพลังงานในรูปของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือ amino acid เป็นพลังงานทางด่วนมีอะโทนิกเป็นสารปรับความสมดุลเป็นทั้งพลังงานเป็นทั้งตัวกระตุ้นเป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนออกซิน นี่คือตัวปัจจัยที่จะไปใช้ในการกระตุ้นแต่ว่าจะใช้อย่างไร ซึ่งก็ในแต่ละพืช เราก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติดังต่อไปนี้ เรามาเริ่มต้นจากทุเรียนกันก่อนนะครับเราทราบดีว่าทุเรียนที่อยู่ในระยะดอกบานหรือดอกกำลังจะบาน นั่นหมายความว่าดอกที่บาน ก็จะบานผิดเวลา นอกจากการบานผิดเวลาแล้ว ก็จะเกิดปฏิกิริยาในเรื่องของกลีบเกล็ดกลีบดอกกลีบเกสร ตัวผู้จะไม่มีอาการหลุดร่วงก็คือยังเกาะติดอยู่ หลังจากนั้นกระบวนการติดผลก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ผลกระทบต่อมาก็คือกลีบดอกที่ฝ่อแห้งก็จะกลายเป็นแหล่งที่หลบอาศัย ของเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟจะเข้าไปอาศัยหลบอยู่ในปลอกของดอกทุเรียนเสร็จแล้วก็จะเข้าไปทำลายไปดูดกินน้ำเลี้ยงที่บริเวณ หัวผลที่เราเรียกว่าหนามหัวจีบหรือหัวจีบนั่นเอง ซึ่งเป็นการดูดซับสารพลังงานจาก ผลอ่อนของทุเรียน นี่คือผลกระทบ เพราะฉะนั้นในปฏิกิริยาเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะป้องกัน เราต้องป้องกันนะครับไม่ใช่แก้ไข ในเมื่อเราทราบว่าในส่วนของดอกทุเรียนที่กำลังจะบาน ก็จะเป็นขั้นตอนก็คือดอกหัวกำไลตอนนี้ก็เป็นดอกหอม บางสวนหัวกำไลกำลังเข้าดอกหอมบางสวนอยู่ในระยะดอกแตก กำลังจะบานบางสวนเพิ่งบานเสร็จมาแล้วหัวดอก ยังเหลืออีกหลายรุ่นในต้นที่กำลังจะบานต่อมา ดังนั้นปัจจัยที่เราจะต้องดำเนินการลำดับที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำมันเป็นเทคนิคอยู่แล้วนะครับคือผมเองได้พยายามที่จะนำเรียนไว้แล้วว่าเวลาที่ดอกกำลังจะบานในระยะหัวกำไลกำลังเข้าดอกหอมเนี่ยเราจะขึ้นน้ำหนึ่งครั้งคือให้น้ำมากหนึ่งครั้งเพื่อที่จะดันให้ดอกแตก พอดอกแตกเขาก็จะบานพร้อมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีแต่ข้อดีครับการให้น้ำมาก เราให้ครั้งเดียว ดันดอกออกไปเพิ่มน้ำเข้าไปมันก็จะทำให้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในต้นเนี่ยมีน้ำที่สมดุลพอ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ประการต่อมา แล้วเราจะให้ต่ออย่างไรเรื่องนี้ ให้อธิบายว่าเมื่อเราส่งน้ำไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็ไปดูปฏิกิริยาของเกสร ถ้าหากว่า กรณีของเกสร บานได้ตามเวลาวันรุ่งขึ้นมีอาการกลีบดอกร่วงกลีบดอกโรยเป็นปกติ เราก็ให้น้ำตามภาวะปกติที่เราเคยปฏิบัติ อย่างเช่นอาจจะเป็น2วันครั้ง3วันครั้งครั้งหนึ่ง20นาที30นาทีอันนั้นแล้วแต่ท่าน จากสถิติเดิม แต่ถ้าในกรณีที่เกิดไม่ร่วง นะครับกรณีไม่ร่วงนั้นก็เท่ากับว่าปฏิกิริยาดังกล่าวเราก็จะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปอีก ให้มากกว่าเดิม จากที่เคยให้ในปกติเพื่อที่จะเป็นตัวส่ง ให้เกิดปฏิกิริยาในการสลัดออก เพราะว่าถ้าเราไม่สลัดออกมันจะกลายเป็นผลกระทบอย่างรุนแรงอันนี้คือเรื่องให้น้ำ กรณีต่อมา ในการพ่นปัจจัยในการป้องกัน คือการป้องกันเนี่ยหมายความว่าอันที่หนึ่งเราให้น้ำแล้วอันที่สองเราก็จะพ่นไปที่ตัวดอกโดยตรงหรือเรียกที่เราเรียกกันว่าพ่นเจาะดอก ปัจจัยที่เราควรจะใช้ก็คือในกลุ่มของตัวส่งเสริมการติดผล คือเป็นการส่งเสริมปฏิกิริยาในกระบวนการผสมเกสรมีอะไรก็มีตัวเอิร์ธ23อันนั้นของเอราวัณหรือไททานิกของอลิสตา ตัวที่สองครับอาโทนิกนั้นเราปรับอัตราพอสมควรเลยนะครับ ถ้าในกรณีที่ดอกบานแล้วเกสรไม่ร่วง เรายังต้องการพ่นปัจจัยเสริมเข้าไป อัตราที่ใช้ก็จะเป็น30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร แต่ถ้าเป็นในระยะ หัวกำไล แล้วเกิดอุณหภูมิยังหนาวเย็นอยู่ที่ประมาณ 16-17 องศา อาโทนิกจะใช้100 ซีซีเหมือนกัน เหมือนกับไททานิกเหมือนเอิร์ธ23เหมือนกับพลังงานหรือกรดอะมิโนต่างๆตัวที่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับในส่วนของการพ่นปัจจัยดังกล่าวนี้ อย่างเช่นกรณีของธาตุสังกะสี โบรอนเดี่ยวอันนี้เราก็ใช้ได้อย่างแน่นอน สังกะสีเราก็ใช้ตามอัตรานะครับ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนิบเป็นโบรอนหรือโบรอนโกหรือโบรอนต่างๆเราก็ใช้อยู่ประมาณ100 ซีซี ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราคงจะต้องให้น้ำหนักความสำคัญต่อมาก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟเพราะว่าเราทราบดีครับว่าตอนนี้ความแห้งแล้งมันมีเชื้อราไม่น่ากลัวแต่เพลี้ยไฟน่ากลัวกว่าเพราะฉะนั้นโปรวาโด นะครับหรือจะเป็นโมแรนของอลิสตาโปรวาโดเป็นของไบเออร์ เราจำเป็นที่จะต้องให้ในอัตรา50 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร คือผมเรียนนะครับว่ามีบทบาทสำคัญมากเราจำเป็นที่จะต้องใช้และใส่ไปในเวลาเดียวกันเพื่อที่จะไป ควบคุมในส่วนของแหล่งที่หลบอาศัยก่อน การพ่นอาจจะดำเนินการไปทีนี้ประเด็นการพ่นเนี่ยมันพ่นหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นดอกรุ่นเดียวแต่ถ้าเป็นดอกสองรุ่นเราอาจจะพ่นสองครั้ง ในสองครั้งนั้น มีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนไหมไม่จำเป็นครับเราก็พ่นสูตรนี้แหละ ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือการพ่นปัจจัยทั้งหมดเนี่ยควรจะปฏิบัติหลังจากที่เราให้น้ำ นะครับอย่างเช่นเรากระทุ้งดอกให้แตกเราก็วันรุ่งขึ้นเราก็พ่นปัจจัย ในการส่งเสริมกระบวนการติดผล พอดอกเริ่มบาน ดอกเริ่มบานหัวดอกบาน เราจะทราบดีแล้วนะครับว่าถ้าหัวดอกบานเนี่ยดอกบานแฉ่ง ท่านก็ไม่ต้องไปตกใจ ว่าเราให้น้ำมากไปเพราะนั่นคือหัวดอก แต่เราก็จะไม่ให้น้ำเพิ่ม พอดอกรุ่นดอกจริงเขาบานเขาก็จะอยู่ในระดับที่สมดุลพอดี แต่ถ้าในกรณีที่ดอกบานแล้วไม่หลุดไม่ร่วง กรณีของการให้น้ำนั้นที่เคยให้3วันเนี่ยอาจจะต้องลดลงมาเหลือ2วัน หรืออาจจะเป็นวันเว้นวัน ถ้าในกรณีที่ดอกไม่ร่วง แต่เวลานั้นท่านจะต้องลดลงอย่างมากนะครับอย่างเช่นเคยให้30ก็อาจจะลดเหลือวันเว้นวันก็เป็น15นาทีโดยเฉพาะในช่วงเช้าเป็นช่วงที่ควรจะให้กระตุ้นเพราะการให้น้ำในช่วงเช้าจะไปดึงไออุ่นจากใต้พื้นดินขึ้นมาสู่ภายในทรงพุ่มแล้วก็มีส่วนช่วยที่จะกระตุ้นให้พืชนั้นมีการเคลื่อนย้ายพลังงานมีปฏิกิริยาในการดำรงชีวิตอย่าลืมนะครับว่าถ้าอุณหภูมิต่ำรากไม่ทำงานปากใบไม่เปิดปากใบไม่เปิดปฏิกิริยาในการทำงานของใบไม่มี ทุกอย่างมันก็เหมือนกับหยุดนิ่ง เราก็ใช้น้ำนี่แหละครับเป็นตัวช่วย ส่วนกรณีของ ดอกที่บานแล้ว ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าปฏิกิริยาของดอกที่บานแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลักการอยู่ง่ายๆ3วันคือ72ชั่วโมงหลังจากผ่าน72ชั่วโมงไปแล้วสมมุติว่ามันมีดอกรุ่นพี่บาน ดอกรุ่นน้อง กำลังบาน เราจะพ่นปัจจัยเหรอไม่จำเป็นครับ คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปพ่นเพราะว่าเราพ่นตั้งแต่ช่วงก่อนบานแล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สบายใจ นะครับไม่สบายใจเพราะว่าไอ้ดอก ที่มันบานแล้วเนี่ยมันก็ยังเกาะห่อกำถ้าเราพ่นช่วยมันก็จะทำให้ดอกหลุดกลีบหลุดแล้วก็ควบคุมเพลี้ยไฟถ้าอย่างนี้เราพ่นได้ไหมก็บอกว่าเรียนเลยครับว่าถ้าผ่าน72ชั่วโมงหรือ3วันไปแล้วท่านพ่นได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเวลาที่พ่นนั้นขอให้ระมัดระวังเรื่องของ ความแรงของปั๊มเราปรับละอองให้ฝอยนะครับแล้วก็พ่นไปสู่เป้าหมาย จะไปโดนดอกที่กำลังจะบานบ้างก็ไม่ได้เป็นสาเลสามันอะไรที่จะทำให้เกิดความเสียหาย แต่เราก็มุ่งไปเฉพาะดอกที่บานนะครับก็จะมีในส่วนของตัวหลักการสำคัญสำคัญก็จะมีพวกแคลเซียมโบรอน มีในกลุ่มของอะโทนิก มีในกลุ่มของ ตัวปฏิกิริยาพลังงานอย่างเช่นสาหร่าย amino acid เนี่ยสำคัญนะครับไซฟามิน BK หรือจะเป็นอะมิโนซาอัลคิมแมกอะมินอนนะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของ โซมินัน อะมิโนแทรก เทรนเนอร์ล้วนแต่มีบทบาทที่มีความสำคัญในขณะเดียวกัน เราก็เพิ่มธาตุสังกะสีเข้าไปถ้ายังอยู่ในสภาวะอากาศที่หนาวเย็น แล้วก็ ที่ได้เรียนไว้ครับว่ายาเพลี้ยไฟยังคงต้องใช้อยู่ในระยะดอกบานเช่นนี้ขอให้เลือกโมแรนเพราะว่าโมแรนเป็นสารอะเซตามีพินที่ค่อนข้างจะปลอดภัยต่อแมลงที่จะเข้ามาช่วยในกระบวนการผสมเกสรและถ้าเมื่อเกิดกรณีอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคือผมเรียนว่าภาวะอากาศหนาวเย็นนั้นอาจจะอยู่แค่วันสองวันนี้เท่านั้น มีพยากรณ์อากาศก็ระบุว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นพอสูงขึ้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาแล้ว เช่นการให้น้ำมาก มันก็จะต้องเป็นปฏิภาคกลับก็จะต้องให้น้ำน้อย ปัจจัยที่เคยพ่นพ่นมาแล้ว พออากาศเริ่มอุ่นตัวเราก็หยุดการพ่น คือเราปล่อยให้สิ่งที่กำลังเป็นภาวะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินั้นให้เขาเจริญเติบโตตามภาวะปกติเพียงแต่ว่าคอยสำรวจก็เหมือนกับอย่างกรณีที่อยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าที่ผ่านมา ส่วนใหญ่แล้วตอนหนาวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปบริหารจัดการเพราะอากาศเริ่มร้อนเริ่มอุ่นตัวเราก็เร่งเข้าไปให้น้ำอันนั้นเหมือนเป็นการกระทุ้งส่งนะครับ ผมเรียนย้ำว่าเหมือนเป็นการกระทุ้งส่ง ถูกต้องตอนหนาวเราให้เต็มที่เราพ่นปัจจัยเต็มที่แต่พออากาศอุ่นตัวเราหยุดครับ น้ำเราก็ควรจะหยุดชะลอดูอาการปัจจัยก็ไม่มีความจำเป็น เพราะถ้าหากว่าเราไปปฏิบัติเหมือนเมื่อก่อนนี้คือหนาวเราก็ให้น้อยๆเพราะเราก็หนาวด้วยแต่พออากาศเริ่มร้อนเริ่มอุ่นตัวเราไปให้เต็มที่ หางแย้จะร่วงหมดเลยเหมือนกับใบที่มีอาการถ่ายใบเพราะตอนที่เขาหนาวเนี่ยเขาไม่ได้ปรุงอาหารเขากินอาหารจากใบแก่ภายใน พอถึงอากาศร้อนปฏิกิริยาเคลื่อนตัวเขาก็ดึงพลังงานไปพอดึงไปใบแก่ก็จะถ่ายกลายเป็นว่าใบเหลืองร่วง เพราะอะไรเพราะเราให้น้ำไปกระตุ้น นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นมุมมองอีกประการหนึ่งเพื่อป้องกันหางแย้ร่วงหลังจากที่อากาศเริ่มอุ่นตัวขึ้น มาดูพืชต่อมาครับก็คือมังคุดมังคุดถือว่าแต่เป็นเรื่องดีทั้งนั้น อากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิที่ต่ำก็จะทำให้มังคุดเครียด ปฏิกิริยาในความเครียดของมังคุดนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เป็นตัวสัญญาณภายในเขาบอกว่าเราจะต้องขยายพันธุ์ก็คือการออกดอก เพราะปฏิกิริยาการออกดอกของมังคุดนั้นเกิดจากสองหลักการสำคัญก็คือความสมบูรณ์กับความเครียดถ้ามีความสมบูรณ์แล้วมีความเครียดเขาก็จะออกดอกเร็ว เพื่อ ทดแทนหรือชดเชยไม่ให้เกิดการสูญหายของสายพันธุกรรม แต่ถ้าเราจะพูดถึงปัจจัยหลักที่จะทำให้มังคุดออกดอกนอกจากความเครียดความสมบูรณ์แล้ว อากาศคือสิ่งแวดล้อมแล้วก็เทคนิคการใช้ปัจจัย หลายท่านที่ได้สอบถามในรายการ ความรู้ต่างๆนั้นบางท่านอาจจะสับสนนิดนึง ผมได้ตอบท่านไปในลักษณะเป็นความรู้นะครับว่า ปัจจัยที่เราจะใช้ให้กับมังคุดเพื่อให้ออกดอกเนี่ยมันมีอยู่2ปัจจัย ปัจจัยที่1คือการสร้างความเครียดก็คือโพแทสเซียมไนเตรตกับสารกำจัดแมลงคอไพรีฟอร์ด ปัจจัยตัวที่2ก็คือทำให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวและเกิดการเคลื่อนย้ายของยอดให้มันเป็นตาดอกก็จะเป็นสาหร่ายอะมิโนอะโทนิก เพราะฉะนั้น ถึงณเวลานี้ อากาศที่หนาวเย็นกระแสลมที่แรงพืชนั้นเครียดพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อพืชเครียดพอแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ปัจจัย2ตัวแรกคือโพแทสเซียมไนเตรตกับสารกำจัดแมลงคอไพรีฟอร์ด แต่เราต้องมาใช้ปัจจัยตัวที่2ก็คือปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกดังนั้น จากนี้ไปถ้าในสภาพต้นพร้อม สิ่งที่เราควรจะต้องปฏิบัติเป็นลำดับแรกก็คือ 1. ปล่อยให้เขาเครียดจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นกระแสลมแรงลมที่โยกต้น 2. เราก็จะต้องใช้น้ำเป็นตัวส่ง น้ำเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของตาที่ฝังอยู่ในยอด แล้วก็ต้องเป็นยอดที่แก่ที่ห้อยลงหรืออาจจะเป็นยอดด้านนอกซึ่งอายุใบเขาได้เกิน12 สัปดาห์นะครับก็คือ4 เดือน 3 เดือนครึ่งโดยประมาณ ถึง4 เดือน ก็คือ16 สัปดาห์ ถ้า3 เดือนยังไม่ออกครับ แต่ยกเว้นนะครับไม่ใช่ว่าออกไม่ได้เลยออกได้ครับ ออกที่ใบแก่ที่ภายในทรงพุ่มเพราะฉะนั้นถ้าใบด้านนอกมีอายุ60 วันใบด้านในเป็นใบแก่เราก็ยังเข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการออกดอกได้เช่นเดียวกัน ลำดับที่2ก็คือกระตุ้นน้ำ การให้น้ำในลักษณะแบบนี้ให้เต็มที่เลย1 ครั้ง จะให้เท่าไหร่อันนี้ไม่จำกัดครับไม่มีความผิดพลาด เมื่อเขาผ่านหนาวไป จำได้นะครับว่าการให้น้ำเต็มที่เนี่ยให้ตอนอากาศหนาว ยิ่งหนาวเท่าไหร่ลมแรงเท่าไหร่ ให้เขาผ่านหนาวมาสัก3 คืนติดกันก่อน แล้วก็ให้น้ำเต็มที่พอเต็มที่เสร็จ เราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการ ให้เคลื่อนยอดเคลื่อนตัวออกดอกนั่นก็คืออย่างเช่นปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค73 34ปุ๋ยเทอราฟิกปุ๋ยอะกริเมล62 36ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือมีสังกะสี นะครับเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นแก้สภาวะอากาศที่หนาวเย็นเพิ่มฮอร์โมนออกซินตัวที่2ก็คืออะโทนิกที่ไปปรับสมดุลเพิ่มฮอร์โมนออกซินตัวที่3นะครับสาหร่ายอะมิโน ตัวที่4ท่านจะเพิ่มเติมอย่างอื่นอีกอยู่ที่ดุลพินิจของท่าน อันนี้คือตัวหลักๆแค่นี้เอง เพื่อที่จะให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวการที่เราจะพ่นปัจจัยนั้น เราจะต้องพ่นหลังจากที่เราให้น้ำแล้ว จำไว้เป็นหลักการสำคัญนะครับว่าในสภาวะที่พืชมีความเครียด ปัจจัยอาจจะไม่เป็นประโยชน์ แล้วไม่เป็นประโยชน์แล้วอาจจะเป็นพิษเหมือนกับที่ท่านใดเอาไปพ่นดอกทุเรียนเนี่ย พ่นกระแทกแรงใช้ยาเข้มข้นปรากฏว่าดอกไหม้ร่วงหมดเลยทั้งที่เมื่อก่อนนี้มันไม่เป็นผมจึงอธิบายตรงนี้ว่าต้องให้น้ำก่อน อาจจะวันสองวันก็ได้ครับไม่จำเป็นอยู่ไม่คือเงื่อนไข แล้วเราค่อยพ่นปัจจัยส่งเสริมการออกดอกแต่ทั้งนี้ต้องทำความเข้าใจกันไปนะครับว่า ใบที่เราจะเข้าสู่ขบวนการตรงนี้นั่นหมายความว่าเขาต้องแตกใบอ่อนมาแล้วอย่างน้อย2เดือนผ่านไป ถ้าเป็นการแตกใบอ่อน 50% คือแตกไม่มาก เราหวังว่าเราจะได้ดอกรุ่นพี่ จากใบแก่ภายในทรงพุ่มเป็นดอกรุ่นแรกแล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ20วันถึง30วันเขาจึงจะออกรุ่นที่2นอกทรงพุ่ม กรณีที่2คือแตกใบอ่อนมาครบ3เดือนหรือ4เดือนแล้วส่วนกรณีที่เป็นใบอ่อนใบตองอ่อนหรือใบอ่อน ท่านเพิ่งแตกใบอ่อนมาได้1เดือนเศษๆก็มีเดือนหนึ่งก็มี ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วอดน้ำครับ นั่นคือไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถนำมาปฏิบัติได้ ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราอดน้ำใบมังคุดจะไม่แก่ถ้าใบไม่แก่เขาจะไม่ออกดอก เพราะฉะนั้นกรณีของมังคุดที่เป็นใบตองอ่อนท่านยังคงต้องให้น้ำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าไปถึงเดือนมกราคมนู่น จึงจะทำการเปลี่ยนแปลงระบบของการให้น้ำได้อย่างน้อย1เดือนที่ท่านต้องให้น้ำเต็มที่ก็คือตลอดเดือนธันวาคมนี้ ฝากไว้นะครับว่าคนที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกากลางธันวาคม ต้องส่งน้ำไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือน ธันวาคมแล้วไปดูกันอีกครั้งหนึ่งในปฏิกิริยาหลังเดือนมกราคมส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ท่าน พบว่ามังคุดของท่านแตกใบอ่อน เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วเราใช้ระบบเดิมก็คือปล่อยให้เพลี้ยมันกินปล่อยให้แมลงมาทำลายปล่อยให้ใบเสียหาย ปฏิกิริยาตรงนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกัน ท่านจะต้องยึดหลักในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างระมัดระวัง ให้น้ำกระทุ้งน้ำ อาจจะต้องระมัดระวังมากกว่ากรณีที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ เพราะใบแก่นั้นมีโอกาสพลิกผันได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็ว การกระทุ้งน้ำหรือการให้น้ำเพื่อให้ยอดเคลื่อนเป็นส่วนสำคัญก็จริง แต่จะให้มากเหมือนกับกรณีใบเพสลาดติดแก่ไม่ได้ เพราะมันอาจจะทำให้พลาดผิดพลาดได้นะครับ นี่คือประเด็นที่อยากจะ ฝากไว้เป็นจุดข้อสังเกต ส่วนกรณีของปัจจัยที่ใช้ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูตามหลักการที่ผมได้อธิบายมาตั้งแต่ขั้นแรกว่า ภาวะความเครียดเราไม่ต้องใช้แล้วเราใช้แต่ปัจจัยในการที่จะส่งให้ยอดเคลื่อนเท่านั้นเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและ ย้ำว่า สวนใดก็ตามที่ได้ดอกในเดือนมกราคมนี้ การตลาดเรื่องของราคายังคงโดดเด่นเพราะเป็นรุ่นที่สองแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่รุ่นที่สอง รุ่นแรก มีออกมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนแต่ไม่ได้มีปริมาณมากมายที่จะมา เปลี่ยนแปลงกลไกการตลาด หรือดูการของปีนี้เหมือนกับในปีที่ผ่านมาครับ ถัดจากในส่วนของมังคุดมาดูในเรื่องของ เงาะผมเรียนว่าไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับให้ยึดหลักการเช่นเดียวกับมังคุดคือเป็นพืชระบบรากลึกให้น้ำหนักให้น้ำมาก แล้วก็เว้นห่าง ปัจจัยที่ใช้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันกับการส่งเสริมการออกดอกก็จะมีปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค73 34เทอราฟิกหรืออะคริเมล62 36มีแคลเซียมมีโบรอนมีสังกะสีมีอะโทนิกมีสาหร่ายมีพลังงานในรูปของกรดอะมิโน ถ้าหากว่าเราใช้ครบถ้วนตรงนี้หลังจากที่เราให้น้ำเต็มที่การเคลื่อนตัวของดอกไม่มีปัญหาใดๆก็ถือว่าเป็นแต่เรื่องดี แต่ที่จะเสียหายก็คืออาจจะบางพื้นที่นะครับที่ทราบว่าลมเอาใบเงาะหายไปเป็นบางส่วนเหมือนกัน ประการสำคัญนะครับที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ในกรณีของเงาะที่ จะใช้ปัจจัยนี้ใช้ได้ทั้งใบแก่ ใบอ่อนใบ ที่มีอายุครบ 45 วัน สามารถปฏิบัติเหมือนกันได้ทั้งสิ้นเพราะว่าเงาะเป็นพืชที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอด นี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเรียนส่วนกรณีของลำไยนะครับซึ่งมีผลกระทบมากซึ่งอยากจะสรุปให้เห็นแค่ประเด็นว่าถ้าเป็นลำไยในชุดที่อยู่ในเดือนที่1ที่2 การเจริญเติบโตของเขานั้นอาจจะหยุดชะงักอาจจะช้าลง แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียมากมาย เพียงแต่ว่าระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวการเจริญเติบโตจะต้องเลื่อนออกไปอย่างน้อย 20 วัน อันนี้คือผลกระทบจากลำไยรุ่นที่กำลังอยู่ในระยะถั่วลิสงโดยประมาณ ส่วนกรณีลำไยที่ใกล้เก็บเกี่ยวสิครับอันนี้จะมีปัญหามากพอชะงักเจริญเติบโตเนี่ยเขาก็จะ มีปัญหาในเรื่องของอาการที่เป็นหัวโหนกอันนี้อาจจะมีผลกระทบเพราะฉะนั้น เราคงต้องเร่งในเรื่องของการเก็บเกี่ยวการใช้ปัจจัย รายละเอียดเดี๋ยวเราไปติดตามกันในเรื่องของลำไยโดยเฉพาะเจาะจงอีกครั้งหนึ่งครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา